พูดเรื่องผีกันหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมนั่งดูคลิปผีนะครับ ก็ไปเจอเอ่อ ผี เปรต ผีตานี ผีกระสือ ผีกระหังนะครับ สิ่งที่ ฝรั่งนะครับ ตกใจกับผีไทยมากที่สุดนี่นะครับ คือ ด้านเทคโนโลยีการบินนะครับ ที่ฝรั่งก็ตกใจนะ ผีกระหังนะครับ ที่มีกระด้งแค่สองอันเนี่ย แล้วมันบินได้นะพับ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 เนี่ย มันฉีกกฎทุกแนวการบินนะครับ ฉีกกฎทุกวิทยาศาสตร์แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ที่มันสามารถ บินได้นะครับ เพราะมันมีกระหังมีกระด้งแค่สองอันนะครับ กระหังมันมีกระด้งแค่สองอันนะครับ มันบินได้นะครับ และที่หนักกว่านั้นเลยนะครับฝรั่งเกาหัวเลยครับ กับผีกระสือนะครับ ปีกก็ไม่มีนะครับ มือก็ไม่มีมีแต่หัวกับไส้นะครับเอาแล้วมันมีแสงด้วยเอาคิดดูเอา มันไปเอาแหล่งพลังงานมาจากไหนนะครับ คือ คืออันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า มันเป็นขั้นสุดของผีแล้วนะครับ คือมันสุดยอดนะครับ มีแต่หัวกับไส้แล้วก็มันก็บินไปได้ มันลอยได้นะครับ มันมันบินไปได้นะมันลอยได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นที่ ถกเถียงกันนะครับสำหรับในวงการผีของฝรั่งนะครับ ว่าผีไทยทำไมมีเทคโนโลยีในการบินที่ ที่เหนือกว่านะครับ คือผีคือผีฝรั่งนี่ผีจีนนี่กระโดดผีกองกอยนะครับ กระโดดกึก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 เนี่ยมันก็ธรรมดาใช่ไหมแต่ผีไทยแม่งบินอ่ะเอาดิ นะฮะ บิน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 ไปไม่ใช่บินไปไหนนะบินไปกินขี้นะครับ คือมันย้อนแย้งตรงนี้แหละคือมึงเดินไปก็ได้จริงๆแล้วอ่ะนะ ผมก็มานั่งดูเนี่ย มันก็เออมันก็จริงว่ะ มัน มันมันจะใช้เทคโนโลยีสูงเพื่อจะไป อะไรที่มันเหนือกว่านั้นไม่ได้หรือไง มันต้องบินไปกินขี้นะครับ บินไปกินของเน่าของเสียเนี่ย <laughs> ผมว่านะผีไทยนี่โอ้โหใช้เทคโนโลยีเปลืองมากเลยนะครับ